จากที่ได้ฟังพระอาจารย์สอนวันแรกก็นำไปปฏิบัตินะคะให้ดูกายใน ก็ ลองเลือกปอดเราจะดูว่าปอดมันขยับยังไง
อืม
เอ๊ะดูไปดูมามันไม่ใช่ปอดอย่างเดียวพุงมันก็ยุบขึ้น
อืม
พองขึ้นยุบลงตามที่ปอดเป็นด้วยตอนนั้นก็เลยสงสัยว่าพระอาจารย์ให้ดูทีละอย่างหรือว่าดูรวมแต่วันรุ่งขึ้นพี่ยุพาถามพระอาจารย์ในคำถามที่สงสัยก็เลยหมด
อืม
ข้อสงสัยตรงนั้นไป ก็เข้าใจว่า ในตัวเราเนี่ย เวลาเราหายใจเข้าหายใจออก มันขยับไปตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงศีรษะ
อืม
ไปทั้งตัวนะคะแล้วก็ จิต การดับการเกิดมันมีขึ้นทุกขณะจิต
อืมอืม
ก็เข้าใจที่พระอาจารย์สอนแล้วก็พยายาม ตั้งใจฟังก็จะนำคำสอนของพระอาจารย์ไปปฏิบัติต่อไปค่ะ ก็กราบขอบพระคุณค่ะ
จ้ะ เรา อยู่คนเดียวได้
ได้สบายมากค่ะ
ตอนเรามาเราก็มาคนเดียว
มีเพื่อนมาอีก3 คนค่ะ
เวลาไปเราก็ไปคนเดียว
ใช่ค่ะ
เกิดคนเดียว ตายคนเดียวอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องแปลกและเราก็รู้คนเดียวด้วยมีใครรู้แทนเราได้นะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ทุกข์ก็ทุกข์คนเดียวนะ
ค่ะ
ยึดก็ยึดคนเดียว
พร้อมค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
งั้นเราต้องแก้ตัวเราเองเนี่ย แก้ในใจเราเนี่ยเรียนรู้วิธีนี้ต่อไปศึกษาไปนะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุ
พอกำหนดลมหายใจของเราที่ว่าจับที่จมูกที่เคยเดิมแล้วเราจะพักได้เนี่ย ปรากฏว่า มันไม่ได้ อย่างที่อาจารย์บอกว่า มีสติมากเกินไปจนกระทั่ง มันกล้า มันไปไม่ถึงตรงนั้นแล้ว มันลงอ่อนลงมาพออ่อนลงมาเราบอกอ้าวตรงนี้ก็เลยน่าจะดีก็เลยรักษาระยะไอ้ตัวนั้นเอาไว้ ก็เลยไม่ทราบว่าหลับไปตอนไหนด้วยตามที่ ลมหายใจที่จับด้วยที่จมูกเนี่ยค่ะอยู่ไม่ขึ้นไปอย่างที่ว่ามีสติแล้วก็ที่รู้ตัวอยู่ตลอดอันนี้กลายเป็นว่า มันรู้น้อยๆแล้วก็เลยหลับไป
นั่นแหละปฏิบัติมันต้องยอม เป็นคนตาย ถ้านอนแล้วอยากหลับมันไม่หลับหรอก ทีนี้ก็ต้องวางใจว่าหลับก็ช่างไม่หลับก็ช่างเราจะนอนตาย เดี๋ยวมันหลับเอง
โยมก็เลยอยากกราบเรียนถามว่าแล้วถ้า โยมจะ พิจารณากายอย่างไรจึงเอามาใช้วิธีการแบบไหนจึงจะทำให้เราอยู่ในตัวเองได้ อันนี้คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ
ก็พยายามรู้กาย ถ้าเรารู้กายได้ นั่นน่ะถือว่าเราอยู่ในกายแล้ว คำว่ารู้กายก็คือรู้กายภายในสิ่งที่โยมถนัดโยมถนัดส่วนไหนของร่างกาย ความสั่นสะเทือน สัมผัสได้ไหม เย็นร้อนนอนแข็งสัมผัสได้ไหม อะไรก็ได้ที่โยมเห็นว่ามันเป็นจุดเด่น ที่อยู่ในกายของเรา เอาตัวนั้นน่ะเป็นตัวพิจารณา และคำว่าพิจารณานี้ไม่ใช่นั่งคิดถึงมัน ไปรู้อาการของกายที่เด่นชัด ที่สุดในกายเราศึกษาตัวนั้นเพื่อจะได้อยู่กับการ เย็นร้อนนอนแข็งหรือว่าสะเทือนของกายเราเหมือนอาจารย์ในวัดว่า นิ้วมันกระตุกนั่นแหละเอาตัวนั้นเป็นอารมณ์เลย
แล้วอย่างที่คุณปาริชาติว่า พิจารณาเวลาทานอาหาร ดื่มน้ำอันนี้จะช่วยด้วยหรือเปล่าคะ
ได้หมด
อ๋อค่ะ
ได้ตัวอาการมันที่โยมบอกว่าดื่มน้ำแล้วมันไหลลงไปในลำไส้ไหลผ่านไป ทานอาหารเคี้ยวกลืนลงไปก็สัมผัสความรู้สึกนั้นได้ เพราะว่าการพิจารณากายในกายเนี่ยมันได้หลายวิธี ได้หมดโยมวิธีไหนก็ได้ที่มันทำให้เรารู้สึกในกาย อะไรก็ได้ที่มันรู้สึกในกายเราไปเรียนรู้ความรู้สึกของกายนั้นๆเย็นในกายร้อนในกายอ่อนในกายหรือแข็งในกาย แต่นี่โยมเห็นตรงไหนเอาก็ตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นมาตรฐานว่าจะต้องรู้ตรงจุดนั้นจุดเดียว เพราะว่าสภาวะเนี่ยมันเกิดได้ ทั่วสารพางร่างกายของเรา เราสามารถเรียนรู้ได้หมดภายใต้ผิวหนังของเรา เป็นปอดเป็นตับเป็นไส้เป็นพุงท้องร้องอะไรคืนน้ำลาย ปวดเมื่อยหรือว่ากรดไหลย้อน ก็ได้ เอากรดไหลย้อนน่ะเป็นตัวพิจารณาถึงความรู้สึกที่มันร้อนเผาขึ้นมา นั่นน่ะถือว่าเอาตรงนั้นน่ะเห็นการทำงานของมันโดยธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นพิจารณากายเพื่อให้ มันอยู่ในกายไม่ออกไปข้างนอก
ใช่ ใช่เมื่ออยู่ในกายปั๊บเนี่ยเราเห็นในกายชัดเจน จะทำให้เราเนี่ย เกิดความสงบในกายและจะทำให้เรารู้สภาวะ ของกายได้โดยละเอียดโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไร เห็นการแสดงของกายโดยเป็นธรรมชาติ และเราเห็นอาการของใจเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกัน กับอาการของกาย
คราวนี้ที่โยมทำอยู่ก็หนึ่งต้องนอนปฏิบัติเยอะๆค่ะ
ได้แล้วแต่โยมสะดวก
นอนอย่างที่หลวงพ่อว่านอนตายอะค่ะ แล้วก็ คราวนี้ หลวงพ่อก็บอกว่าให้ดู ไหว กับ
นิ่ง
นิ่ง คราวนี้ดูยังไงฮะไหวกับนิ่งคราวนี้โยมก็ลองดูนะคะถ้าเป็นใจเนี่ยนะคะ โยมก็จะดูที่หลวงพ่อบอกว่า เวลาเกิดความคิดหรืออะไรแวบเข้ามาเนี่ย ไม่ต้องไปตัดมันซึ่งปกติแล้วอะบางทีเราไม่ได้ตั้งใจตัดพอเรารู้สึกตัวมันก็หายวับไปเลยแต่ว่าโยมก็พยายามที่จะทำให้ได้อย่างที่หลวงพ่อว่าโยมก็พยายามดู มันก็ดีมันก็คือเห็นว่าพอมันดับตอนที่มันดับเนี่ยมันก็ว่างๆเฉยๆแต่บางครั้ง มันยังไม่ทันว่างดีเลยตัวใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ที่นิ่งก็คือตรงช่องว่างระหว่าง
อืม
ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ว่างระหว่างความเกิดกับความดับ
ค่ะ
พอมันดับเสร็จมันนิ่งมันเฉยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็กระโดดไปเกิดอีก นั่นคือไหวมันมีช่วงไหวมันนิ่งอยู่ จังหวะของการนิ่งอยู่แต่อาการนิ่งอ่ะจะน้อยกว่าไหว
อันนี้ก็เป็น ของใจ คราวนี้ของกาย เนี่ยเวลานอนตายเนี่ยโยมก็จะรู้สึกที่เท้าก็รู้สึก ไม่มากไม่คือหมายความว่าพอสมควรค่ะไม่มีอะไรโดดเด่นก็มันก็เห็นซ้ำๆซากๆอะค่ะแล้วก็ที่เดิมๆแล้วก็ท้องร้องโจ๊กจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่มีอะไรโดดเด่นแต่ว่ามันก็อย่างนั้นค่ะโยมก็คิดว่าต้องไปปฏิบัติมากๆเพิ่มขึ้น
อืม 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 อืมเดี๋ยวต้องปฏิบัติแล้วโยม
ค่ะ
ไปรู้ให้มากนะ
ค่ะแต่อันนี้ก็คิดว่าโยมทำได้แล้วอันเนี้ย
ใช่ รู้ได้แล้ว
ตายเนี่ยค่ะ นอนตายเนี่ยโยมว่าให้ผลดีมากค่ะ
อืมจ้ะ
คราวนี้ เมื่อกี้หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบคำถามว่าแล้วไอ้กายเนี่ยที่ว่านิ่งแล้วไหวเพราะฉะนั้น สมมุติว่า มัน กระตุกนะคะมันกระตุกไม่ใช่เต้นตุ๊บๆนะคะเป็นกระตุกมันเลื่อนมันคันมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นคือมันไหวแต่อีตอนมันนิ่งอยู่ตรงไหนอะคะ
ก่อนที่มันจะกระตุกไง
อ๋อหมายความว่าก่อนและหลังใช่ไหมคะก่อนและหลัง
ใช่ ใช่ก่อนนั้น
เพราะฉะนั้น ก่อนที่มันจะกระตุกหรือ ก่อนที่จะเกิดอาการนั้น
ใช่
แล้ว
มันนิ่งอยู่
คราวนี้อยากจะกราบเรียนถามแล้วดูไปทำไมฮะ
ดูไปเพื่อเห็นอาการนั้นน่ะมันไม่ได้แปลกอะไรเลย
อ๋อ
จนเป็นธรรมชาติมันไหวเองนิ่งเอง มันเป็นเองที่เป้าหมายก็คือให้มัน เห็นว่าธรรมชาติมันเป็นเองได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร
อ๋อค่ะ
นั่นเหตุผลก็คือ
อ๋อ อ๋อนี่
ดูให้รู้มันตกงาน
อ๋อ
ถ้ารู้ยังไม่ตกงานก็ดูไปจนกว่ารู้จะตกงาน
อ๋อ อ๋อ
รู้มันไม่พอรู้ตกงานปั๊บเนี่ยรู้มันไม่ตกใจแล้ว
อ๋อค่ะ
ถ้ารู้ยังตกใจอยู่แสดงว่ารู้ยังไม่ตกงาน รู้จะเป็นปกติ ไม่หวั่นไหวต่ออาการเพราะมันไม่ตกใจต่ออาการแล้วมันจะเป็นเรื่องปกติไป รู้นั่นตกงาน แต่มันไม่ตกใจแล้ว ดูเพื่อให้ถึงจุดนี้ถ้ารู้ยังหวั่นไหวอยู่แสดงว่า รู้มันยังไม่ตกงาน ถ้ารู้ตกงานมันจะเป็นรู้ซื่อๆไม่สะเทือนต่ออาการใดๆเลย ดูเพื่อสิ่งนี้ มันเป็นการฝึกให้ รู้นั้นเกิดความเป็นธรรมชาติ ไม่ได้มีอะไรแหละ ไม่ได้ฝึกรู้เพื่อให้ฉลาดหรือว่าเกิดปัญญาเลย ฝึกรู้ให้มันเป็นธรรมชาติจนรู้นั้นไม่หวั่นไหวต่ออาการกายอาการใจ ไม่ผลอะไรเลยแค่เป็นบททดสอบ ให้รู้นั้นเป็นหนึ่งให้รู้นั้นเป็นกลาง รู้จะเป็นหนึ่งได้รู้จะเป็นกลางได้ก็ต่อเมื่อรู้นั่นแหละมันเบื่อหน่ายต่ออาการนั้นมาแล้ว และญาณรู้จะเกิดขึ้นเรียกว่า นิพพิทาญาณเกิดขึ้นจากการเบื่อหน่าย แล้วรู้ตัวท้ายเกิดขึ้นญาณรู้เกิดขึ้นแล้วรู้แจ้งแล้วตัวการไม่มีอะไรสงสัยเคลือบแคลงแล้วทุกสภาวะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจึงไม่หวั่นไหวกับอาการใดก็ตามที่มันยังมีอยู่และเป็นอยู่ ทั้งที่อาการยังมีอยู่ก็ตามแต่รู้นั้น ไม่ได้หวั่นไหวแล้ว ฝึกกันถึงจุดนี้แล้วกัน
ขอบพระคุณค่ะ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะ การบ้านก็เมื่อวานจากศาลากลับไปที่กุฏ ก็อาบน้ำเสร็จประมาณก็ ทุ่มหนึ่ง ก็เริ่มเดินจงกรมแบบเบาๆสบายๆไม่ได้อะไรค่ะ เดินนั่งสลับกันไปค่ะพระอาจารย์ ก็เพลินๆก็ถึง 3 ทุ่มอะค่ะ ก็สัมผัสเห็นอาการไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเท้าสัมผัสพื้นน่อง ชีพจรอะไรแบบนี้ค่ะเบาๆไปบางทีเขาก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ ใจก็คิดว่าอยากจะนอนแล้วเพราะพรุ่งนี้อยากจะตื่นเช้าแล้วก็เดี๋ยวก็ปฏิบัติลวดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็นอนพอนอนเสร็จอาการเขาก็มา เสียงหายใจแบบฟีฟีฟีแบบดังมากอะไรเงี้ยดังแค่ 4-5 ครั้งแล้วเขาก็หายแล้วเขาก็ไปโผล่ที่ท้องน้อยแบบว่า กระเพื่อมหายใจตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ไปโผล่ที่ใจเต้น แล้วเดี๋ยวก็ได้ยินเป็นเสียงเลือดในร่างกายอะไรอย่างเงี้ย ชีพจรเท้าบ้างมือบ้าง แป๊บๆที่สมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 4 ทุ่มกันแล้วก็ไม่หลับ ไม่รู้เป็นไรจิตก็แบบเหมือนดื้อเหมือนแบบรำคาญเขาค่ะพระอาจารย์คือแทนที่จะคิดเป็นกุศลนะเมื่อคืนเป็นอกุศลกับเขา ก็แบบว่าฉันจะนอนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ปรากฏว่าสู้กัน 5 ทุ่มครึ่งก็ ไม่หลับเพราะว่าเขาแสดงไปเรื่อยๆของเขาค่ะพระอาจารย์ ก็เลยไปกินยาแก้แพ้เพื่อให้หลับค่ะ ก็หลับไปประมาณเที่ยงคืน ทีนี้ก็พอสัก ตี 5:30รู้ตัวตื่นขึ้นมาก็สลึมสลือค่ะพระอาจารย์ ก็มีเสียง จิตพูดขึ้นมาบอกว่าเราอะควบคุมเขาไม่ได้ เราสั่งการเขาไม่ได้ มันคนละส่วนกัน ประมาณนี้ค่ะพระอาจารย์ แล้วก็ไปนึกถึงเอ๊ะที่ ไปฟังพระอาจารย์เทศน์ที่พัทยาที่ท่าพระจันทร์ พระอาจารย์ก็เคยพูดประมาณนี้นะแบบ มันคือ กายกับจิตมันคนละส่วนกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะพระอาจารย์ ค่ะ
เราบังคับไม่ได้อยู่แล้วไม่ว่าการกายอาการใจเพราะเราไม่มีอะไรมาเลย สติก็ไม่ใช่ของเราสมาธิก็ไม่ใช่ของเราปัญญาก็ไม่ใช่ของเรารู้ไม่ใช่ของเราแล้วเราจะบังคับอะไรได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้มันมีหน้าที่รู้
ค่ะ
คิดมีหน้าที่คิดจำมีหน้าที่จำรู้สึกมีหน้าที่รู้สึกไม่มีส่วนไหนเลยที่มันเป็นของเรา
ค่ะเจ้าค่ะ
และแต่มันจะเป็นไป นั่นคือ สิ่งที่เรามาใส่
เจ้าค่ะ ก็เลยเรียนรู้ว่าต่อไปก็จะไม่ดื้อก็ดูเขาไปเรื่อยจะไม่สู้กับเขาดีกว่า
รู้อย่างเดียวรู้มันต้องการเหตุผลนะ
รู้อย่างเดียว
ฝึกต่อไป
ก็คือเหมือนเขาแกล้งอะค่ะพระอาจารย์โผล่ตรงนั้นแล้วก็มาโผล่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาแสดงให้เฉย เป็นบททดสอบ
เจ้าค่ะ
ว่าเราจะหวั่นไหวกันมันไหมว่าเราจะแพ้หรือชนะ
เราแพ้เลยค่ะ
สุดท้ายเราก็ ท้ายก็แพ้มัน
เราแพ้พระอาจารย์ แล้วก็แปลกใจว่าเอ๊ะเราก็หลับไปแล้วด้วยยาค่ะแล้วประมาณ ตี 5:30ที่ตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็
สังขารมันเชื่อม
จิตเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าเราคุมเขาไม่ได้เราสั่งเขาไม่ได้
ใช่สังขารมันเชื่อมไม่ได้มันหลอกได้ตลอด
เจ้าค่ะ
หลอกกระทั่งเราตื่นมาก็หลอกตอนนอนก็หลอก มันหลอกขณะที่เรามีชีวิตอยู่มันหลอกตลอดสังขารฝ่ายดีสังขารฝ่ายธรรมและสังขารฝ่ายอธรรม
เจ้าค่ะ
สองสิ่งนี้แม้จะเป็นธรรมมันก็หลอกเราได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เป็นอกุศลมันก็หลอกเราได้เพราะฉะนั้นสังขารต่างๆฝ่ายธรรมหรือฝ่ายอธรรมเนี่ย เชื่อไม่ได้มันแค่แสดงอาการ ในโลกนี้ไม่มีอะไรให้เชื่อนะ
เจ้าค่ะ ก็อย่าไปยึดติดกับเขาแล้วก็
ตัวเราเองไม่มีอะไรให้เชื่อ ของแสดงออกมาในตัวเราไม่มีอะไรเชื่อ
เจ้าค่ะ
แม้ตัวอาตมาเองก็ไม่ต้องเชื่อ
เจ้าค่ะ
ไม่มีอะไรให้เชื่อทั้งนั้นนะทุกอย่างมันคือธรรมชาติให้เราได้เรียนรู้ สุดท้ายเมื่อเรียนรู้แล้วจะว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องปกติ ฝึกให้รู้มันตกงาน นะ
เจ้าค่ะ
สาธุวันนี้ก็
ก็ ฝึกดูไปเรื่อยๆ
พอสมควรแก่เวลาพรุ่งนี้ก็เวลา 10 โมงนะ